ใกล้จะถึงจุดหมายที่เรามุ่งไปหามา3 วัน กว่าจะถึงจนได้
โอ้ กูละปวดหัวกับมึงเลยนี่
ยืดอกถึงหน้าเกมเลยอะ
สวัสดีครับผมคิว Star K.mer ครับวันนี้ผมก็อยู่กับเกม งอ
Infestation ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ละอันนั้นมันควาย
Infestation ไอ้เหี้ย
Infestation Thailand นะเซิร์ฟไทยนะวันนี้ก็อยู่กับคุณฟุกนะฮะ ฟุกชั่วร้ายนะสวัสดีครับคุณฟุก
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณฟุกแนะนำตัวหน่อย
ก็จะไปนอหลาดกันนะ ไปฟาร์มบอสกันนะฮะไม่รู้จะเจอคนหรือตายหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็ยังไงอะตอนที่เราเดินมาก่อนที่ถึง safe zone นะครับเราก็ได้พบกับ
เราเจอกับ
ชีเปลือยนะฮะชีเปลือย
เด็กหัวโล้นนะฮะ
หัวโล้นอีกคนนึงนะฮะเนี่ย ทำอะไรครับ คุณ <laughs> ขี่คอเดี๋ยวขี่คอก่อนขี่คอดิขี่คอนั่งขี่คอดิ
กระทืบ กระทืบแม่ง
แม่งเห็นหัวโล้นๆแม่งเป็นตบเกียน
ไปเหอะปาเราไปนั่น
ปะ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 
เป็นไก่นะ
คุณฟุ๊กครับ
ครับผม
รู้สึกแบบมันเงียบๆยังไงไม่รู้นะเรามาหาทำอะไรแก้เครียดดีกว่าไหมครับ
เงียบๆนะครับ เกมเศรษฐีครับ <laughs>
<laughs> เออมึงก็เล่นด้วยเล่นตามทางไปด้วยนะมึงเนี่ยโอ้
เฮ้ยทางไหนวะคิว
เออ
ผมก็เดินไปข้างหน้านะ
เดี๋ยว เออ
เมื่อไหร่แล้วนั่งกดเกมเศรษฐีต่อครับ
โหมึงงี้เดินเดินเล่นไปด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เขาขึ้นไม่ได้ลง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  เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร เฮ้ยของมึงหรือเปล่า
เสียงคน
ของมึงหรือเปล่า
ไม่ใช่บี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 
เบียร์ เดี๋ยววะกูไม่เห็นวะ
อยู่ในเมือง
เฮียเด็กน้อย มาจุ่มหัวอะไรกูตรงนี้เนี่ยฮะ
คิวมึงอัดคลิปยัง
เออ อย่าพูดดิ เดี๋ยวเสียของ
เออ
เอ้ยหรือเอ้ยมันอยู่ข้างในหรือเปล่าวะ เออข้างใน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 อยู่ข้างใน ซอมบี้มันวิ่งมาแล้วอยู่ข้างในอยู่ข้างใน เฮีย
ขวนอยู่กับบอสเลยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ยบอสกู
บอสมันไม่ได้ยิงบอสไม่มีปืนกูรู้
มันเพิ่งเกิดแน่นอน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มากี่คน
นั่นไงก็เห็นตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง
มากี่คนมากี่คนกูกระตุกไอสัตว์
ตัวเดียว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 
ตัวเดียวตัวเดียว เย็ด โอ้โหอยู่กับบอสไอ้เหี้ย
โดนบอลล้อม
เฮ้ยช่วยมันดีไหมวะ
ยิงแม่งดีรอเหี้ย
ช่วยมันไหมเราเฮ้ย ช่วยมันไหมช่วยมันไหมเอ๊ะ
บอกเลยนาย
เฮ้ยช่วยไหมช่วยมันไหม
มีสัจจะเดวิดเกินไอ้ยองไว้ยองไว้อย่าให้เห็น
เพื่อนวิ่งไปข้างบนเลยเดี๋ยวนี้รอบอสให้ดูของข้างบนจะมีอะไร
อ่ะมันมากับใครวะ
อย่า
มันมากับใครวะเฮ้ย
ปืนนี้
ไอ้สัตว์
มีคนมีปืน
อื้อหือ
เพื่อนนี่ออกยัง
ค้างปึ๊ดเลยว่ะ
กระตุกไอ้สัตว์
โอ้ นั่งจีบกันเหรอ
ฮะ
เฮ้ออื้อหือเจอคนทีไรแม่งกูกระตุกทุกที่เลย ปืนเหรอปืนอะไรวะ
เฮ้ยมันดิดว่ะ
มันหลุดยังไม่ได้ทำ
ดีเหรอ
โอ้
นี่มันเย็นด้วยไงนะแท
เหี้ย
ก็เลยเดี๋ยวให้ฝนมันไปนี่ก่อนค่อยทำใหม่
เดี๋ยว มาแล้ว หายยังหายแล้วยัง
จริง ก็ดีขึ้นอยู่ดีขึ้นอยู่
อย่างนั้นต้องมีดอกหนึ่งซ่อนไว้ข้างนอก
นี่คนเป็นเอ้ย
โอ้โหเสียงแม่คนนี้สุดยอดเลยว่ะเพื่อน
บอสเป็นของกู เข้ากล้องกูเลยมึงแม่มึงอะ
เอ้ยไม่ดีเฮ้ย คือ
เออ
คิวสนใจวิ่งเปล่า
อย่าเพิ่งไล่กูไปใกล้มึงก่อนดิ ไอสัตว์ติด เฮ้ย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  อย่าเพิ่ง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 
เอาอีกละ คอยด้านหน้าด้านหลัง
เฮ้ยมันบอสมันอยู่ไหนล่ะ
ดู
เออ
เฮ้ยคน
เฮ้ยไอ้เหี้ยใหม่แล้วเหรอ
อุ้ย
กระตุก
เดอะด้วยมีคำว่าเดอะด้วย
ล้ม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  ล้มล้มมึงอะ
หายยัง
โอเคหายละ ตอนนี้ frame rate ตกแม่ง ล้มไปไหนแล้ววะ
ผีไล่แล้วผีไล่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยัง
โอ้มี semi ได้เอ้ยมี semi ด้วย
ฮะ มาแล้วบอกด้วยเดี๋ยวกูเอาเออัดมัน
คิวยึดเดินแล้วคิว
คนละอันนั้นเนี่ย
มาทางนี้วะ
นมด้วยช็อกโกแลตด้วย ห้ามกินหมดนะ
เออ
อ่า
คิวเจนคิว
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
กูเดินกูเดิน มากี่ตัววะ เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นว่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ลูกโมมาพ่อผัดคะน้าให้กิน
คิวขอคิวหัวดิ
ฮะ
ขอคิวหัวหน่อยก้มดิ แล้วเซิร์ฟเดี๋ยวคิว
ทำไมวะ
ไม่ปลอดภัยว่ะเซิร์ฟเนี่ย
มันมีน้ำ
ไม่ปลอดภัยไงวะปื
ลูกเสียบตา
นอะไรวะปืน IMI หรือเปล่าวะ
เมื่อกี้เป็นกล
มาตายชัดๆเลยแม่งโอ้ย frame rate กูตก ตกโคตรๆเลย
อุ้ยหลัง
หลังเหรอ
เออกูเห็นหลัง ถือกล
บังเกอร์ไหมมึง
ไม่ถือมีด
บังเกอร์ไหมมึง
เมื่อ
จ้ะ
ทำอะไรเหรอยาย
ลุยแม่งเลยที่นี่แม่งเฮ้ย
ยายจะทำอะไรพี่อ้วนทำไมหนังสือกองอย่างนี้พี่อ้วน
เอ้ย
กระตุกไอ้สัส
เหรอวะ
พี่อ้วน
เฮ้ย นี่ไง
แตกเหรอ
เฮ้ยแม็กหมด
กันบ้านแน่เลยเชื่อ
ใครวะ อยู่ไหนวะ
ใช่
ทำเสร็จหรือยัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วก็ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังเข้าห่ลังเข้าหลังเข้า
ไม่ใช
อยู่ไหนวะ
เหรอ
เออเมื่อกี้หลังเข้าหลังเข้าเลือดไหลก็เลยแม่ง
เหรอ ไหน
โอ้ขาตึงเลยหมดเลย
ดูดีดูดีดี
หลบกูจะลากบอสแล้วมารอมึงอย่าเพิ่งยิงกันเลยเด็ดขาดด้วย
เออกูลากเป็นอยู่นะ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมา
รอกูด้วยดิ
ไม่รู้มันจะเกิดที่เดิมหรือเปล่าประเด็น
ก็ต้องอยู่ที่เดิมไปละ
เอาเหี้ยมันค้างเหรอ
กูกระตุกไง คน หาที่ตายมึงจริงๆเลยนะมึงนี่ เช็คดูมี item ไหม
ไม่มีกล่องว่ะ
ตรงนู้นแม่งมีของแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่กล่องโมกูไม่แน่ใจเลยกูไม่รู้เออไม่มีกล่อง
มีอะไรบ้างวะ
คิว
นะ
วิ่งนะ
วิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย อย่าบังกูดิ
เปล่าเพื่อกูมึงตาย วิ่งวิ่งไม่ใช่ขึ้นทางนี้นะคิว
กระสุนสกา
เดี๋ยวชาร์จวิ่งก่อน
บอสไม่อยู่วะฮะ
คิว อยู่นู่นอยู่นู่นมึงวิ่งขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ยตรงนั้นที่กูเดี๋ยวกูเนี่ยตรงข้างบนเนี่ย
อะไร
เนี่ย เห็นปะ
ตรงไหนวะ
เรากูยิงให้ตรงนั้น
ตรงนู้นบ่
เออ เดี๋ยววิ่งมานะหนึ่ง สองสามวิ่ง
ไอ้สัตว์ตบกูไอ้เหี้ย
ทำด้วยดิ
อื้อหือ
เอาตาย
เออกูเองเนี่ยแหละ
โอ้โห
เดี๋ยวงั้นกูวิ่งที่เดิมแล้วกันเดี๋ยวกูวิ่งดักที่เดิม
เซมิด้วย เฮ้ยคิว
ฮะฮะฮะ
จิตแม่ดวงดี
อะไรกูบอกแล้วตรงนั้นไม่มีปืน
เจอมันเบิก
นั่นละ
มาหากูดิ
กำลัง
ของกูเต็ม
ไปกูมีกระเป๋าใหญ่อยู่ แล้วกูบักช่องเรียบร้อยแล้ว
กูไม่ได้บักด้วย
กูกำลังวิ่ง
กูเก็บของแล้วกูขอบัตรเบิกกันเดียว
แตกเหรอวะ
มันแตกไอ้มีแม็กกูมีแม็ก MP7 ด้วย มึงเอา MP7 มาเล่นดิ
MP7 เหรอกูไม่มี
มีวะเดี๋ยวนี้
MP7
มีวะ
นี่ไงกระเป๋ามันก็เก็บไปดิกระเป๋า
กระเป๋ากูมีแล้วเนี่ยหลังกูเนี่ย แต่ของมึงเต็มยัง
เดี๋ยวรูดของกัน
เอาคิวฝากของกูหน่อยดิ
นะฝากอะไร
มีแม็กซ์ไน มีแม็กเคียไม่รู้หน้าไม้มึงเอาแม็กหน้าไม้ป่ะ
เดี๋ยว เอา
คิวกล้อง
กล้องเอ้ยอันนี้กูมีแล้ว เดี๋ยวรูดกระเป๋าได้มั้ง ดวงดี
งั้นเดี๋ยวกูไปดูของกัน
ดวงดีจิ๊บเจ็บเลยเฮีย
จิตแม่โคตรดวงดีเลย
มีอะไรบ้างในนั้นอะ
ปืน
ปืนอะไรวะ
เอาบัตรเบิกมาบัตรเบิกมา
เดี๋ยว อันนี้แม่งมันน่าจะมีโอ้เฮียปืนเน่า
มีเอาบัตรเบิกมาบัตรเบิกมา
เดี๋ยวให้เอ้ยมัน อ่ะ แหมมีกล้องสไนไม้ด้วยแม่ง
เอ้า ของเต็ม
นอ
คิวเอาแม็กไปดิ
ฮะแม็กอะไร
MP7
MP7 เดี๋ยว
ว่ะเอาเฮ้ย
บังกู อ้าวมีตรงปืนนี้ไม่มีกระสุนด้วยว่ะ ปืนนี้ไม่มีกระสุนดี
คิวของมันใกล้เต็มยัง
ยัง
ยังกูฝากปืนเลย
อ่ะว่ามาฝากเลย
เนี่ย
โอ้สกาฟ้า
ไปยัง
ไป เฮียเยอะอ๋ออันนี้มันตีทีเดียวตายไม่ใช่เหรอ โหแม่งตีทีเดียวตายคุ้มชิบหายเลย
ไปวิ่งเข้าเมืองเลยวิ่งเข้าเมืองเลย
ไม่ใช่ เอ๊ะทีเดียวตายเลยเหรอวะ
เออ
มันไม่จริง
อาจ้า
ตรงนี้กูรู้แล้ว รู้แล้วไม่มี
โอ้ไม่เก็บอันนี้มาวะ เนี่ย
แลกไอ้สัส
ใช่เหรอ
เออเด็กกูตกเลยจาก15 16แม่งเหลือ11เลย
คือ มือมันลั่น ใจมันให้ละ
อย่าบังกูดิ
เอ้ยแล้วกูเจอกล่องแดงแล้ว
เจอกันไกล
กูเก็บกล่องแดงหน่อยเอาไว้ปั๊มปืน ปืนต้องใช้กับ
กูอยู่ของกูเนี่ยแหละกูไม่เชื่อมึงนะไอ้เหี้ยจะไปไหนก็ไป
กูแตก
ปั๊มดิ ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรูทให้
เฉยเดี๋ยวกูวิ่งมา
เออ
ไอ้สัตว์ ผีแม่งไอ้เหี้ยตอนนี้กูจะไปนะ
อ่ะเดี๋ยว75 75
ไม่ต้องลดของนะกูอีกตัวเข้าไป ยึดแม่เอ้ย เลือดกูก็มีไม่มีด้วยสัตว์ไม่งั้นกูปั๊มยาได้แม่งข้างใน
แตกทีแม่งฟ้ากระตึม
เอาทำไมขึ้นตัววะไอ้เหี้ยของมึงอะ
เออของกูลืม เหี้ยของเต็ม อันไหนแม่งใส่ยัง MP7 30 MP7 40ปืนนี้แม่งไม่ได้ใช้อะไรแม่งก็ทิ้งซะ ตะปูโนมอ เอาหมวกกูก็มีแล้วนี่
ของเต็มไอ้ไม่เต็ม
เหี้ยของเต็มเหมือนกัน ใช้ตังค์ต่อก็ได้กูเหี้ย
ปืนกูเก็บไม่ได้ละ
กล้องนี่หว่าหรือเปล่าวะ
คิว
กล้องหรือแบนเดดอะมองไม่ออก เออยิงเอาของออกเอาของที่
อยู่หลัง
เอาเคลียร์ของก่อน
โอ้ยเคลียร์ของก่อนยิงมันมาดิ
เอาเดี๋ยวกูรู้อะไรมากล้องเหี้ย หมดละ ไรประโยชน์แล้ว โดนมึง
ฮะคิดว่าไงเรื่องไหน
เออ
มีอะไรวะ
มี
เอาปืนกูจะตายอ่ะ
หมดละเหี้ย
กูไม่อยากมายิงตรงนี้ว่ะ เอาตามกลัวนะ
เออเอาเลยเฮ้ยมึงอย่าได้รอบนึงนะไอ้สัตว์
เอาดิข้างล่าง ไม่กี่บาทบอกกูด้วย
ได้มา2,340
โอ้ยสัตว์
ได้เท่าไหร่
กูมีแค่3,000กว่าเอากลับรถเฮ้ย
เหี้ยเคลียร์ของกัน
คิวเอาดาวให้กูหน่อยกูตายแน่ๆว่ะ100%เว้ย กูโดนตบทีเดียวนี่กูตายอ่ะ
เอามึงยา
เอามากันตัววิ่งนะมึงวิ่งนะ
เดี๋ยวเคลียร์ของกันมีอะไรลืมไปไหมวะไม่ได้เอาหมดแล้วนะ
หมดแล้วนะหมดยัง
เออหมดแล้ว
เดี๋ยวกูจะวิ่งไปเลยไป กูฟันหัวบอสฟันหัวผี
รถ
รถกูไม่ได้มากูวิ่งมาฟาร์มเลย
เหี้ยยาวเลยมึงเหี้ย
คิวผี วิ่ง
เหี้ยติดรั้วมาแล้ว ไม่แตกหรอกไอ้สัตว์ซอมบี้มึง มาแล้ว
หากพวกคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
แล้วอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ